พูดกันไปเรื่อยๆเลย
อ่า สวัสดีครับอันนี้อันนี้
คุยกันเลยเอาเอาเอา
ใหม่
อันนี้พี่นาครับพี่นาพี่ลิมอันนี้พี่
วันนี้ปีใหม่ครับ
เออ
รัฐครับนี่พี่ใหญ่
เออ
อันนี้ในประเทศเกาหลีก็คือ
อันนี้อันนี้กุ๊กกุ๊กไทยในเกาหลีนะครับ
เอา
กูไทยเกาหลี
ลิมจ๋ารัดมาแล้วจ้า
โอ้
ขยับมาไกลๆอาเรามา
พี่ลิม พี่ลิมกับพี่นานี่เหมือนพระเลยนะโอ้โหอันนี้เราเรามาในประเทศเกาหลีคือปีใหม่ครับผม
แดง
แล้วมึงต้องมาเจ้าของยูทูบนะกูไม่เอานะ
เอออันนี้อันนี้นี่
อันนี้อันนี้คนลงโปรแกรมครับผม
ถ่ายมานี่ถ่ายมานี่ถ่าย
เจ้าของ
ถ่ายคู่เลยแล้ว
หันมาหันมา
คนลงโปรแกรมนี่นี่
ไม่เกี่ยวถ่ายวิดีโอพี่ตอนนี้วิดีโอ
เฮ้ย ไม่คนลงโปรแกรมคนลงโปรแกรมเดี๋ยวผมจ้างคุณนะคุณอ่านี่คนลงโปรแกรมครับ
เท่าไหร่
ใครอยากลงโปรแกรมบอกเขาสามหมื่นเนาะงานละสามหมื่นโอเคครับ
อันนี้พระใหม่นี่พระเก่าพระเก่าสีกัก
นี่นี่ เนี่ยเนี่ยคน
ยอมสีกัก
เนี่ยคนคนนี้ละคนสำคัญเนี่ยเนี่ยคนนี้
คนไหน
เยี่ยวรถผมอ่ะ
โอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เยี่ยวรถผมอะจำไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยคุณจะไปลง ยูทูบ เลยเหรอโอ้โหเล่นขนาดนี้เลยเหรอ
โหฮะ
โอ้โหตายแล้ว
โอ้โหลูกลูกขออภัยขออภัยพ่อ
โอ้โห
อันนี้อันนี้พี่ศักดิ์ครับพี่ศักดิ์
เอาเอาเยี่ยวรถเลยโอ้โห
นักถือบอ
อ่ะ
ลงยูทูบเลย
ถือบอ
อันนี้พี่ศักดิ์ครับผมพี่ศักดิ์ก็คือจะกลับแล้วพรุ่งนี้ครับผม
เดี๋ยวพี่ศักดิ์พี่ศักดิ์
ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเจอกัน
และนี่และนี่ก็ คือกุ๊กกุ๊กกุ๊กไทยในเกาหลีนะครับ
ที่รถเขาอะเนี่ย
ครับครับ
double กุ๊กนะครับ double กุ๊ก
อันนี้อันนี้พี่ศักดิ์แกก็จะถ่ายเลือดให้น้อง ไม่คือไอ้เฮียนี่มันจะไปเนี่ยเนี่ยไอ้เฮียนี่หันหลังเนี่ยมันจะไปไปแทน มันมันไล่พี่เขากลับ มันไล่พี่คนนี้กลับเนี่ยเดี๋ยวไล่พี่เขากลับนี่ครับคนนี้จะเป็นหัวหน้า
เอาเลย
ไอ้เฮียนี่ต่อไป โอเคครับโอเคครับอันนี้ก็คือกุ๊กกุ๊กคนไทยนะครับ
เอาเอาสองนาทีนะสองนาทีครึ่งนะ
นะครับโอเคนี่นี่เพิ่งหนึ่งสามสองห้าโอเคนี่พี่นาพี่นายกนิ้วดิ
อ่า
พี่กับพี่ลิ้มนี่เหมือนพระใช่ไหม
พูดเลยเราเราพูดได้เรื่อยๆวิดีโอวิดีโอ
พระใหม่อะพระใหม่พระเก่าไงพระ
อันนี้อันนี้ อันนี้
อันนี้
อันนี้คนถ่ายคนถ่ายทุกงานทุกงานยูทูบ
พระเก่าสีกัก
ยูทูบ ทุกงานทุกงาน
ชุบ
เฮ้ยลงไม่ได้นะนี่ลงไม่ได้นะ
เฮ้ยมึง มึงถ่ายคู่กับพระนานๆหน่อย
อ่าโอเคโอเค
พี่หลบก่อน
อ่าคนนี้
เฮ้ย รักพี่ลิมนะเว้ย
อ่าโอ้โหพี่ พี่ไม่กลัวสามีที่บ้านเขาเหรอ
จ้อยตายแน่จ้อย
เฮ้ยไม่ไม่
อยู่อยู่คนละอยู่คนละบ้าน
อ๋อไม่เป็นไรคือนี่พี่น้องพี่น้องรักรักรักกันเหมือนพี่น้องทุกคน
ใช่
หลังหลังจากที่เราถ่ายเสร็จแล้ว
เราจะชนกัน แก้วแก้วชนกัน
โอ โอเคครับสวัสดีครับนี่คือคนไทยครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับพี่ตาสวัสดีพรุ่งนี้พรุ่งนี้
เฮ้ยเฮ้ยไม่
อ่าพรุ่งนี้อยู่เมืองไทยอยู่เมืองไทยอ่ะพี่ตาพูดอะไรหน่อยถึงถึงถึงคนที่บ้านคนที่บ้าน
ลงลงไม่ได้ลงไม่ได้ ไม่ต้องพูดแล้วลงเขาลงไม่ได้ลงไม่ได้
ถึงคนที่
เป็นคนนี้พูดไม่เป็น
โอเค
อันนี้ไม่สุภาพมีเยี่ยวมีอะไรเข้าไปปนด้วย
อ๋ออ๋อไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ลงยูทูบไม่ได้
คนนี้แอนตี้ผ่าน